สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมเยียนสถานที่วัดนฤภัยนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปไหว้พระไปขอพรกันนะครับ แล้วก็ติดตามชมกันให้จบคลิปเดี๋ยวต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปไหว้ขอพรกับท้าวเวสสุวรรณสามตน ที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณวัดแห่งนี้นะครับ สำหรับวัดนฤภัยนี้นะครับก็มีหลวงปู่ปานคลองด่านนะครับประดิษฐานอยู่ในวิหารนะครับแล้วก็มีหลวงพ่อพุทธโสธรที่ มีความงดงามอย่างมากและก็ศักดิ์สิทธิ์อย่างมากเช่นเดียวกันแล้วก็มีพระพุทธรูปหลายปางนะครับที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารแห่งนี้นะครับติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับติดตามกันให้จบคลิป สาระดีๆมีประโยชน์อยู่ในคลิปนี้ทั้งหมดแล้วนะครับเราจะพาเพื่อนๆมาไหว้พระขอพรนะครับสร้างบุญทำกุศลด้วยกันนะครับ สำหรับช่วงนี้ติดตามกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ สำหรับวัดนฤภัยนี้นะครับอดีตที่ผ่านมาเป็นกลางทุ่งนะครับไม่มีวัดเลยนะครับแม้กระทั่งว่าบ้านพี่น้องประชาชนก็ไม่ค่อยมีแต่ปัจจุบันนี้เป็นวัดอย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะครับแล้วก็มีบ้านพี่น้องประชาชนมาอยู่บริเวณย่านของวัดนี้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้ามาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าวิหารเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เรามาตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ครับช่วงนี้เราก็ขอพรกันเป็นที่เรียบร้อย บริเวณในวิหารนี้นะครับก็มีองค์หลวงพ่อพุทธโสธรครับ ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงกลางที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับแล้วก็บริเวณด้านหน้าถัดลงมาก็เป็นองค์ของหลวงพ่อปานหรือว่าหลวงปู่ปานคลองด่านนะครับที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้และมีความศักดิ์สิทธิ์มากแต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนนะครับ ทั้งภายนอกและภายในก็เดินทางมานะครับ มาไหว้มาขอพรกันที่บริเวณตรงนี้เยอะนะครับแต่ละวันแต่ละวันสำหรับวันนี้เราก็ มีโอกาสนะครับเป็นครั้งแรกเลย ที่เราเดินทางมาทำบุญไหว้พระมาเยี่ยมเยียนสถานที่ตรงนี้นะครับเพื่อเป็นการเผยแผ่ออกสู่สายตาพี่น้องสาธุชนนะครับ สำหรับท่านที่ชอบทำบุญตามวัดถ้ามีโอกาสก็มาที่วัดนฤภัยแห่งนี้ได้ทุกวันนะครับ เราก็มาเยี่ยมเยียนสถานที่ไปไหว้พระ ทุกๆสถานที่เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยชีวิตของพวกเราก็จะเดินทางไปตามวัดนะครับทำบุญไหว้พระกันเรื่อยเปื่อยไปนะครับ อย่างน้อยๆเราก็นำเสนอออกสู่สายตา ของพี่ๆน้องๆและเพื่อนๆทุกคนนะครับเพื่อเป็นแนวทางไปสู่สายบุญมิฉะนั้นเราก็ขอเป็นสะพานบุญเลยกันแล้วกันนะครับ สำหรับทุกๆคนที่กำลังติดตามอยู่ตอนนี้ถ้าชอบทำบุญตามวัดก็ติดตามกันมาได้เลยนะครับ วัดนฤภัยแห่งนี้นะครับอยู่ที่อำเภอบางปะกงฉะเชิงเทรานะครับ นี่ก็คือองค์หลวงปู่ปานนะครับ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากๆเลยนะครับเพราะว่าเมื่ออดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้ชื่อเสียงของหลวงปู่ปานนี้ ยังกึกก้องและโด่งดังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าหลวงปู่นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ เวลาพี่น้องประชาชนเดินทางมาแล้วก็มาทำบุญไหว้พระมาปิดทองกันที่บริเวณตรงนี้นะครับ สำหรับพระพุทธรูปในวิหารนี้ก็ มีความศักดิ์สิทธิ์และงดงามอย่างมากเลยครับก็ประดิษฐานเรียงรายอยู่ในวิหารนี้เต็มวิหารเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีโอกาสเดินทางมาเที่ยวอำเภอบางปะกงเมื่อไหร่นะครับก็อย่าลืมนะครับไปท่องเที่ยวตามวัดที่อยู่ในอำเภอบางปะกงนี้วัดมากมายเลยนะครับ ไปร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกันนะครับ ครับตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณ โบสถ์ของวัดอีกครั้งแล้วนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนมากนะครับ ท้องฟ้านี่ใสเลยนะครับลมก็ไม่ค่อยพัดอากาศร้อนจริงๆแต่ไม่เป็นไรครับเราก็จะพยายามนำเสนอเพื่อเป็นการ เผยแผ่ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันติดตามกันมาในช่วงนี้นะครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับบริเวณโบสถ์ที่เพื่อนๆติดตามชมอยู่ตอนนี้นะครับทางด้านซ้ายมือนะครับนี่คือต้นโพนะครับต้นโพต้นนี้ใหญ่มากเลยนะครับแล้วสวยมากจริงๆเขียวชอุ่มเลยนะครับ แล้วก็ บริเวณ โบสถ์นี้เป็นหลังคาสีแดงนะครับสะท้อนกับแสงแดดนี้โอ้โหสีแดงสดใสมากเลยนะครับวันนี้แดดร้อนจัดนะครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆที่มีโอกาสเดินทางไปเที่ยวที่ วัดหงทองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับถ้ามีเวลาพอเพียงก็ แวะ กันเข้ามาที่วัดนฤภัยแห่งนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่จะไปวัดนฤภัยก็ได้นะครับหรือว่าจะไปวัดหล่อก็ได้นะครับ สำหรับวัดหล่อนี้ก็โบสถ์สวยนะครับโบสถ์2ชั้นบริเวณชั้นล่างของโบสถ์ก็มีเกี่ยวกับพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์มีองค์ฤาษีศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็สำหรับวัดหล่อนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมเลยนะครับถ้าท่านใดมีโอกาสนะครับไปไหว้พระศักดิ์สิทธิ์กันได้เลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆมาปักหลักเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณโบสถ์หลังคาสีแดงนะครับ แล้วก็ส่วนบริเวณด้านฝาด้านผนังอะไรต่างๆทั้งหมดก็เป็นสีขาวสวยงามมากเลยนะครับ ช่วงนี้เราก็เยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เพื่อเป็นการผ่อนคลายกันแล้วกันนะครับ ชมโบสถ์สวยๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ ตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับ พระพุทธองค์นะครับ ก็เรียกว่าพระพุทธองค์ที่ประดิษฐานอยู่ในโบสถ์นี้ก็คือเป็นองค์พระประธานนะครับ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากแต่วันนี้เราไม่ได้เข้าไปในโบสถ์นะครับ เพราะว่า พระคุณเจ้าที่ถือกุญแจไม่อยู่นะครับ เราก็จึงถ่ายแค่ข้างนอกเพื่อเป็นการเผยแผ่ออกสู่สายตาให้กับพี่น้องสาธุชนและเพื่อนๆได้ติดตามชมกันนะครับ แหมวันนี้รู้สึกว่าการบรรยายของผมนี่รู้สึกว่ามันจะก่อยไปนิดนะครับเพื่อนๆอ่ะไม่เป็นไรนะครับ เราก็จะพยายามนะครับ เพราะว่าวันนี้อากาศมันร้อนมากแล้วก็เสียงแห้งนะครับ เสียงแห้งจริงๆวันนี้ลมพัดน้อยมากเลยนะครับ ลมแทบจะไม่พัดเลย ลมพัดค่อยมากนะครับ แล้วอากาศร้อนจัดจริงๆ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมา สักการะบูชาขอพรกับท้าวเวสสุวรรณที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับสำหรับท้าวเวสสุวรรณนี้มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมา ไหว้แล้วมาบนบานศาลกล่าวแล้วขอโชคขอลาภก็ถูกรางวัลกันนะครับ วันนี้เราก็เลยติดตามมา อย่างน้อยๆเราได้มารู้มาเห็นว่าสถานที่ตรงนี้มีท้าวเวสสุวรรณศักดิ์สิทธิ์นะครับ เราก็จึงเผยแผ่ออกสู่สายตาเพื่อนๆที่กำลังติดตามอยู่ตอนนี้ถ้ามีโอกาสนะครับ เผื่อเพื่อนๆบางคนมีโชคมีลาภอาจจะมีเขาเรียกว่าอาจจะได้โชคได้ลาภได้รางวัลใหญ่นะครับ กับท้าวเวสสุวรรณตรงนี้ก็ถ้ามีโอกาสลองมากันดูนะครับ ลองมาขอกันดู บริเวณสถานที่ของวัดนี้ก็มีถนนรถอยู่นะครับ 2-3 ด้านเลยนะครับ ก็มีรถยนต์วิ่งกันตลอดนะครับ แล้วก็มีรถเกี่ยวกับเรื่องรถการเกษตรก็วิ่งผ่านกันตลอดนะครับ เสียงรถลาเสียงรถยนต์เสียงอะไรต่างๆทั้งหมดก็อาจจะเข้ามาอย่างที่เพื่อนๆได้ยินกันนะครับ วันนี้เราก็ ดันด้นเดินทางกันมานะครับ มาจนถึงวัดนฤภัยแห่งนี้นะครับ มาไหว้กับท้าวเวสสุวรรณมาขอพรกับท้าวเวสสุวรรณนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็ติดตามชมไปเรื่อยๆนะครับ เราก็พาเพื่อนๆมา พักอยู่ที่บริเวณด้านหน้าท้าวเวสสุวรรณ3ตนตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่าท้าวเวสสุวรรณที่นี่ไม่เหมือนที่ไหนเลยนะครับ งดงามกันคนละแบบนะครับ แต่ที่แน่ๆคือส่วนตัวผมเองนี้ชอบองค์กลางนะครับ องค์ตรงกลางนี้ชอบมากเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วท้าวเวสสุวรรณจะแบบใดก็ตามแต่นะครับ แต่ก็มีความศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะครับ วันนี้เราก็ขอโชคขอลาภนะครับขอความสุขขอความเจริญกับท้าวเวสสุวรรณเป็นที่เรียบร้อยกันไปแล้วนะครับ ต่อจากนี้คิดว่า ชีวิตพวกเราทุกคนเจริญรุ่งเรืองแน่นอนนะครับหลังจากที่เราได้ขอพรกับท้าวเวสสุวรรณที่นี่นะครับเพราะว่าท้าวเวสสุวรรณแต่ละที่มีความศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่ความศรัทธาของเราเท่านั้นเองแหละนะครับ มิฉะนั้นวันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ตอนนี้ ชมดอกไม้สวยๆเพื่อเป็นการผ่อนคลายสักนิดหนึ่งนะครับ ดอกไม้นี่หอมจริงๆเลยครับท่านผู้ชม ก็อยู่ที่บริเวณด้านหน้าท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็นดอกสีขาวสวยมากเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมแค่ไม่กี่ที่นะครับเพราะว่า สถานที่ของวัดนฤภัยแห่งนี้ก็มีวิหารพระมีโบสถ์พระ แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็มีต้นตะเคียน ทั้งหมดก็มีอยู่เท่านี้เองนะครับไม่มีอะไรมากมายวันนี้เราก็มาเยี่ยมชมแค่ไม่กี่จุดนะครับอย่างน้อยๆเราก็มาชมเพื่อเป็นพุทธบูชาไปด้วยกันนะครับ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่บริเวณด้านทิศตะวันตกของโบสถ์นะครับ เพื่อนๆและท่านผู้ชมสังเกตไหมครับฟ้าใสแจ๋งเลยนะครับแดดเปรี้ยงเลยสำหรับวันนี้ ไม่ต่ำกว่า 45 องศาแน่นอนนะครับ แหมคิดไปก็ผมอาจารย์นัทเนี่ยนะครับรู้สึกว่าทนทายากเหมือนกันนะครับทนร้อนทนฝนทนแดดทนจริงๆเลยนะครับ ขณะที่เราได้นำเสนอและเผยแผ่เนี่ยเรายืนอยู่กลางแดดนะครับ กลางแดดทุกขั้นตอนเลยแต่เราทนจริงๆ ทนเพื่อให้กับเพื่อนๆและพี่น้องได้ดูกันนะครับ ได้ชมกันทางคลิปนี้ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณต้นตะเคียนพันปีนะครับ ต้นตะเคียนนี้มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับก็มี พี่น้องประชาชนมาขอโชคขอลาภนะครับ แล้วก็เอาแป้งมาถูที่ต้นขาวโพลนไว้เยอะแยะนะครับแล้วก็ อยากชวนเพื่อนๆนะครับถ้ามีโอกาสสำหรับใครที่เป็นสายมูก็มาที่นี่เลยนะครับ เราเชื่อเหลือเกินว่าถ้ามาแล้วคงจะไม่ค่อยผิดหวังนะครับเพราะว่าจากคำบอกเล่าก็มีคนถูกหวยกันเยอะโดนรางวัลกันก็เยอะนะครับโดนเลขท้ายกันตรงนี้เราก็ เพื่อเป็นแนวทางกันแล้วกันนะครับ ก็ขอให้ใช้ วิจารณญาณด้วยนะครับในการดูตรงนี้นะครับขึ้นอยู่กับความเชื่อ สำหรับสิ่งของที่มองไม่เห็นตัวตนนี้ถ้าเราไม่เชื่อเราก็อย่าไปลบหลู่นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเกิดเพศภัยได้เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เราเคยเห็นมาเยอะแล้วนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่บริเวณ ด้านเฉียงของโบสถ์นะครับด้านทิศตะวันออกนะครับ ช่วงนี้ลมเริ่มพัดมาแล้วครับค่อยยังชั่วหน่อยนะครับ ไม่งั้นร้อนเหลือเกินนะครับท่านผู้ชม ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆก็เหลือเวลาไม่นานแล้วเดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันไปเดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดอื่นต่อไป ก็ขอขอบคุณและขอขอบใจ ทุกคนทุกท่านที่เป็นกำลังใจกันมาโดยตลอดนะครับที่ติดตามกันมานะครับถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆนะครับ และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เราอำลาพาจากกันตรงนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะครับโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ